ชาวบ้านพบต้นกล้วยตายแต่โผล่เครือออกมากลางต้นและออกลูกสี่หวีที่บริเวณหลังที่ว่าการอำเภอปากพลีหมู่ที่สามตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีการปลูกผักสวนครัวมีทั้งต้นมะนาวตะไคร้กะเพราและต้นกล้วยแต่ที่แปลกสุดคือต้นกล้วยน้ำว้าที่ยืนต้นตายแต่กลับออกเครือกลางลำต้นและมีลูกออกจำนวนสี่หวีแต่ละหวีมีลูกกล้วยหวีละสิบลูกและมีความสมบูรณ์มากชาวบ้านไม่พลาดต่างพากันเอาธูปเทียนไปกราบไหว้ขอโชคลาภและพากันไปตีตัวเลขจนได้เลขสี่หนึ่งศูนย์บางคนก็เอาตัวเลขจากธูปมงคลได้เลขสองเจ็ดสองเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเคยเห็นแต่ในข่าวแต่พอได้ไปเห็นถือว่าเป็นเรื่องแปลกดีเป็นบุญตาที่ได้เห็นต้นกล้วยน้ำว้าต้นนี้ส่วนกล้วยต้นนี้ที่ออกมาเครือแบบนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่อสคงตัดและมันเลยโผล่ขึ้นมาใหม่หรืออาจจะเป็นเพราะว่าในยุคกล้วยน้ำว้าที่กำลังแพงต้นกล้วยต้นนี้คงอาจจะได้ยินเลยฮึดสู้และไม่อยากตายจึงโผล่เครือออกมากลางต้นแบบนี้ เนรมิตมงคลกิติการรายงาน บรรดานักเสี่ยงโชคเดินทางไปโรงเรียนวัดดอนสักตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำเขียวน้ำแดงเพื่อนำไปแก้บนหลังจากหลายคนได้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคและสมหวังจากสิ่งที่ขอและต่างพูดต่อปากกันว่าตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภจากต้นพิกุลทองขนาดสามคนโอบสูงประมาณยี่สิบเมตรมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาอยู่ติดกับหอประชุมของโรงเรียนบ้านดอนสักตามความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้าและเจ้าแม่พิกุลทองเดี๋ยวพบว่าผู้โชคดีสมหวังได้นำชุดไทยครบชุดสีเขียวพร้อมเข็มขัดไปจัดถวายตามความเชื่อและคำบอกเล่าที่ว่าต้นพิกุลทองดังกล่าวมีเจ้าแม่พิกุลทองอาศัยอยู่หลังจากที่นำของถวายแล้วชาวบ้านได้จุดธูปตัวเลขเสี่ยงทายเพื่อขอโชคลาภจากเจ้าแม่พิกุลทองเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคกันในงวดหน้า ระหว่างรอดูเลขบางส่วนยกมืออธิษฐานจ้องไปยังลำต้นพร้อมกับชี้ที่เปลือกของต้นพิกุลทองว่ามีเลขและเห็นชัดเจนคือเลขห้าเจ็ดและห้าสอง จากนั้นมาลุ้นรอเลขธูปเสี่ยงทายปรากฏไว้ได้เลขสองศูนย์เจ็ดและจะนำไปเสี่ยงโชคต่อไป นากาคารดำรายงาน นายเตี้ยมงคลกิจสุขสินธรานนท์อดีตสสและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องชาวพะเยาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำกวานพะเยาและน้ำแม่อิงเพิ่มปริมาณสูงและไหลท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านโดยนายมงคลกิจได้นั่งรถและลงลุยน้ำตามจุดต่างๆเพื่อนำน้ำดื่มและอาหารเข้ามอบเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังในครั้งนี้ สำหรับน้ำในกวานพะเยาขณะนี้เกินความจุกักเก็บถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเดือดไหลก็ท่วมชุมชนรอบกวานพะเยาบริเวณบ้านหนองไผ่ตำบลบ้านตอมบ้านทุ่งกิ่วตำบลบ้านสางบ้านตุ่นและบ้านร่องไฮตำบลแม่สายตำบลแม่ตามและภายในตัวเมืองเทศบาลเมืองพะเยา นายมงคลกิจกล่าวว่าได้รับมอบจากพรรคประชาธิปัตย์ให้มาดูแลพี่น้องประชาชนภาคเหนือที่เดือดร้อนโดยได้นำอาหารปรุงสุกกับน้ำดื่มมาจากประมาณห้าหมู่บ้านเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆในการช่วยเหลือชาวบ้านยามทุกข์ยากถูกน้ำท่วม ซึ่งทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ดึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาจึงให้ตนเป็นตัวแทนมาลงในพื้นที่ ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายเกรียงศักดิ์มิตรประกอบโชคนายอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีลงพื้นที่ตรวจสอบตามเส้นทางถนนในหมู่บ้านตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งได้รับความเสียหายหลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำเอาน้ำป่าไหลหลากจากภูเขาไหลลงผ่านคลองน้ำชุมชนหมู่บ้านทำให้น้ำเอ่อท่วมถนนโดยมีสายน้ำขุ่นแดงถนนทรุดตัวลงแตกออกพืชผักที่ปลูกไว้เสียหายชาวบ้านบางคนขายของเก็บร้านแทบไม่ทันเนื่องจากน้ำป่ามาเร็วมากแต่ทางด้านนายอำเภอได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นแล้ว ด้านนางนันนิจาอยู่สุขอายุ สี่สิบสาม ปีแม่ค้าร้านไก่ย่างส้มตำเปิดเผยว่าฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำไหลมาแรงจนตนรู้สึกตกใจ จนทำให้ต้องรีบปิดร้านพร้อมกับได้ยินถนนเสียงลั่นตุบๆทำให้ถนนแตกเป็นชิ้นได้รับความเสียหายอย่างที่เห็น ด้านนายวันชัยด้วงห่วงอายุ สี่สิบแปด ปีชาวบ้านอีกคนเปิดเผยว่าน้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้รถที่ใช้ในการเกษตรถูกน้ำท่วมเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายข้าวของภายในบ้านพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายเป็นบางส่วนโดยชาวบ้านเตรียมขนย้ายข้าวของไปไว้บนที่สูงพร้อมกับนำคนแก่และผู้ป่วยติดเตียงไปไว้อย่างที่ปลอดภัยเนื่องจากเกรงว่าฝนจะตกลงมาซ้ำอีก สำเนาทองศรีรายงาน